สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ คลิปนี้แนวทางหวยฮานอยพิเศษนะ ประจำงวดวันที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2563 นะครับ โอเคแหละนะครับ ผลงานอาจจะไม่เข้ามาหลายวันแล้วนะ แต่ก็จะนำเสนอเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับสำหรับหวยฮานอยพิเศษนะครับ อันนี้ต้องยอมรับกันตรงๆนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าหวยออกตัวไหน เพราะฉะนั้นนะครับ <laughs> แทงสวนเลยแล้วกันนะครับ ใครเอาไว้เป็นข้อมูลไว้ในการแทงสวนแล้วกันนะครับเนาะเพราะ7 วัน 8 วันแล้วเนี่ยนะครับ สวนตลอดเลย กลายเป็นเลขดับไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นอย่างนั้น ก็เอาข้อมูลของกิตติคนคำนวณนะครับสำหรับหวยฮานอยพิเศษเนาะเอาไว้เป็นเลขดับแล้วกัน ข้อมูลที่ไม่ใช่เลขคาดการณ์ของกิตติคนคำนวณก็เอาไว้เป็นเลขเด่น <laughs> ประมาณนั้นเนาะโอเคเป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลเลขคาดการณ์คาดเดาเท่านั้นเองนะครับผมวิธีการคาดเดาเนี่ยก็คิดค้นขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้น แล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหวยออกตัวไหนฮานอยเมื่อวานนะครับ626 บนนะครับ 98 ล่าง ไปดูผลงานสักหน่อย มีเลขติดเด่นอยู่ตัวเดียว คือเลข 6 นะครับ แต่ก็เอาเป็นตัวรองเหมือนเดิมนะ มีเลขติดเด่นวันละตัว <laughs> เช่นเคยนะครับ ส่วนเลข 2 28 ก็ 2 27 ก็ 2 26 ก็ 2นะครับ 3 วันแล้ว มาดูกันว่าวันที่ 29 จะมีเลข 2 อีกไหม 89265 89265 นะครับ นี่คือเลขคาดการณ์ในวันนี้ ก็คือเลข 4 ตัวด้านบนเนี่ย ผลหวยเมื่อวานนะครับ 6 2 9 8 4 ตัวเนี่ย อยู่ในเลขคาดการณ์หมดเลยนะครับ ตัวที่เพิ่มเติมมาคือเลข 5 อันนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีสูตรเนาะ มันเป็นสูตรพอดีตัวตั้งต้นมันตัวเดียวกัน มันก็เลยได้เลขออกมาตรงกับผลหวยเมื่อวาน เพราะฉะนั้น ทฤษฎีที่ว่าเลขที่ติดเด่นในวันก่อนในงวดก่อนหน้าจะมาติดในวันนี้นะครับ ในงวดถัดไป จะใช้ได้ผลไหมมาดูกัน ผมวาง 9 กับ 2 บนนะครับ เด่น 9 รอง 2 วาง 6 กับ 8 ล่าง เด่น 6 รอง 8 98 99 92 96 95 68 69 62 66 65 นี่คือ 10 ชุดนะครับ 2 ตัวบนล่าง 10 ชุดจากเลขเด่นนะ แต่มันยังไม่พอหรอกนะครับ เอามันให้เยอะๆเข้าไว้ <laughs> นะ มาที่ตัวรองนะครับ มี 2 มี 8 แล้วก็มี 5 นะครับ เพิ่มมาอีก 15 ชุด 28 29 22 26 25 88 89 82 86 85 นะ 58 59 52 56 55 นี่คือ 2 ตัวบนล่าง 25 ชุดนะครับ ไม่ต้องกลับเนาะ เพราะมันกลับอยู่ในตัวอยู่แล้ว ถ้าวางทั้งบนทั้งล่างก็ 50 ชุดนะครับนะ ก็ลองคำนวณดูว่าถ้านำไปใช้งานหมดจะเป็นยังไง นะครับ ถ้ามันเข้าจะเป็นยังไง ถ้ามันไม่เข้าจะเป็นยังไง อันนี้ ลองเอาไปคำนวณดูนะครับ ไปคาดคะเนดูว่า จะขาดทุนยังไง จะกำไรยังไงนะครับนะ ผมนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้น ยังไม่พอ 25 ชุด มันยังเยอะไม่พอนะครับ มาที่แนวทาง 2 ตัวบนล่างแบบเพิ่มเติมนะครับ ก็ นำเลข เด่นมาวินคู่กับเลขดับนะครับ เพิ่มอีก 10 ชุด 91 93 94 97 98 61 63 64 67 68 ทำไมผมเป็นคนแบบนี้นะครับ 97 มีแต่เลข 7 ตัวเดียว กิตติ โอ้ย ผม ทำไม <laughs> นะครับ 35 ชุด บนล่างก็ 70 ชุด <laughs> นะ อันนี้ไม่ได้กลับนะครับนะ ไอตัวเพิ่มเติมนี่ไม่ได้กลับ แต่ถ้ามันเยอะอยากให้ผมตัดให้ผมก็ตัดนะครับ อย่างที่เห็นเนาะ ตัดแล้วมา 8 วันแล้วยังไม่เข้าเลย 92 96 98 หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนาะ ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนเนี่ยมาถึงวันที่ 20 ถ้าจำไม่ผิดเนาะ เข้าเกือบทุกวัน มาช่วงนี้นะครับอาทิตย์หนึ่งแล้วเนี่ย 95 ผมก็จะเน้นให้ 4 ชุดเช่นเคยนะครับ 68 69 62 65 63 69 กับ 96 มันชุดเดียวกันนะเนาะเป็นตัวเดียวกันนั่นแหละตัวกลับกัน ผมก็จะไม่นับนะครับนับแค่ ชุดนี้เพิ่มอีกนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมแนะนำไว้ถ้าจะวางก็วางทั้งบนทั้งล่างแล้วก็กลับด้วยเนาะ ก็จะเป็น32ชุด โอเค ผมก็จะวิน 3 ตัวบนจากเลข 8 9 2 6 5 นะครับ แบบไม่เบิ้ลไม่ต้องไม่หามจะได้10ชุดแนวทาง3ตัวเนาะ8 9 2 8 9 6 8 9 5 9 2 6 9 2 5 2 6 5 2 6 8 6 5 9 6 5 8 สุดท้าย582นี่คือเลขชุด3ตัวนะครับ10ชุดแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หาม ยังไม่พอนะครับ10ชุดไม่พอ ก็มาที่แนวทางเพิ่มเติมนะครับนำเลขดับ มาวางในหลักร้อยนะครับ1 3 4 7 8แล้วก็นำเลข9กับเลข2มาวางในหลัก10กับหลักหน่วยตามลำดับนะครับก็จะเป็น1 9 2 3 9 2 4 9 2 7 9 2 8 9 2หาก15ชุดมันเยอะอยากให้ผมตัดให้ผมก็จะตัด9 2 9 2 8 9 2 9 2 6 9 2 5นะครับ ผมจะวินให้ผมจะ วงให้5ชุดนะครับนะ นี่เลย ทีนี้มาที่แนวทางเพิ่มเติมอันดับสุดท้ายนะครับ1 3 4 7 8เลขดับ5ตัวจะวินเป็นเลขชุด3ตัว15ชุด10ชุดแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามนะครับ อย่างที่เห็นนะครับใน7หรือ8งวดที่ผ่านมาเนี่ย ผลหวยจะไปออกอยู่เลขดับของ สูตรของผมทุกวันเลยนะครับนะ ทั้ง2ตัวและ3ตัวเพราะฉะนั้น1 3 4 7 8เนี่ย1 3 4 7 8เนี่ย จริงๆแล้วผมก็มีวิธีการอยู่นะ ถ้าผมคำนวณได้เลขเหล่านี้อยู่ในเลขคาดการณ์เด่นเนาะ ผมก็นำเสนอ ฝั่งตรงข้ามเป็นเลขเด่นก็ได้เนาะ1 3 4 7 8เนาะ อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดไว้ตอนที่หวยมันไม่เข้าอ่ะเนาะ คือ นำเลขเด่นตามสูตรมานำเสนอมาแบ่งปันเป็นแนวทางเลขเด่นแล้วมันไม่เข้าทำไมไม่ยก เลขดับ ไปเป็นเลขคาดการณ์เด่น นะผมคิดประมาณนั้นแหละเพราะฉะนั้นนี่คือแนวทางที่ผมแนะนำสมาชิกนะ ในเมื่อเลขเด่นผมมันกลายเป็นดับเมื่อรู้ผลหวยเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็ยกเลขดับเนี่ย1 3 4 7 8เป็นเลขเด่นไป เอาไปวินเป็นเลขชุด2ตัว ก็จะได้25ชุด นะครับ บนล่างก็เป็น50ชุด ใช่ไหม ส่วน เลข3ตัวก็วินได้10ชุดเช่นกันแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หาม นั่น มันมีทางออกนะครับมันมีทางออกอยู่ถ้าเห็นว่าแนวทางที่ผม ทำมาเนี่ย เลขคาดการณ์เด่นผมเนี่ยมันไม่เข้ามา5วัน ไม่ใช่สิ7วัน8วันแล้วเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ย เฮ้ยสวนกิติไปเลย กิติมันบอกว่า8 9 2เป็นเด่นเอา เรามาเอา1 3 4 7 8เป็นเด่นแล้วสมาชิกก็นำไปวินเป็นเลขชุด2ตัว25ชุด วินเป็นเลขชุด3ตัวอีก10ชุด ง่ายๆครับ <laughs> วิธีการหาทางออกเนาะ นี่แต่ทีเนี้ยมันไม่เข้ามาแล้ว7วันเนาะ7วัน8วันแล้วเลขคาดการณ์เด่น ผมก็เลยยืนยัน ตามสูตรเดิมไปก่อนวิธีการเดิมไปก่อนเพราะว่ามันไม่น่าจะหลุดนานไปกว่านี้1 3 4 1 3 7 1 3 8 3 4 7 3 4 8 4 7 8 4 7 1 7 8 1 7 8 3 สุดท้าย8 1 4นะครับผม ก็นี่คือแนวทางเพิ่มเติม จากเลขดับนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกแล้วกันเผื่อบางทีสมาชิก ที่ดูผมอยู่เนี่ยอาจจะดูไม่จบนะครับ วิธีการ แทงสวน กับสูตรเลขเด่นของกิตติคนคำนวณนะครับผมว่าน่าจะใช้ได้นะ แต่พอคุณแทงสวนปุ๊บ <laughs> เลขเด่นผมกลับกลายเป็นเด่นเหมือนเดิมเนาะ มันก็จะอารมณ์ประมาณนี้แหละ อะไรของมึงเนี่ยเนาะ หลุดมาตั้งหลายวัน วันที่ ฉันแทงสวนของแกเนี่ย <laughs> กลับกลายเป็นเด่นซะงั้น หวยกลับเข้าซะงั้นมันจะประมาณนั้นแหละดวงคนนะครับ เหมือนกับเลขดังมาพังที่เรา เลขจากสำนักไหนเด่นดังมาจากไหน4งวด5งวดติดต่อกันเนี่ย พอเราไปแจมกับเขาซะหน่อยพังเลย <laughs> โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ข้อมูลคงจะประมาณนี้แหละไม่ใช่ประมาณนี้ มีเท่านี้นะครับนะแนวทางหวยพิเศษหวยฮานอยพิเศษ29 เมษายน นะครับ สวัสดีครับ